ไอ้สัง <laughs> นอกกูปิ้วเลยเมื่อกี้
เอาเจ้าของรถอยู่ด้วย
ไฮไลท์ ไฮไลท์
ค้างเลยอ่ะคันเร่งค้าง
เฮ้ย
ตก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 
อะไรเจอกันเจอกัน
ตื่นเต้นไหมครับ
จกเขาให้
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
สวัสดีพี่แดง
เอาเลยเอาเลย
ตื่นเต้นว่ะ
เอาเลย
รอแป๊บนึงรอคำว่าหาตี้หมาหอนให้เราเตรียมตัว
เตรียมตัว
อ๋อทวิตใช่ไหมทวิตใช่ไหม
แล้วคำใช่ ให้จกตอนตี้คำว่าหมาหอนเดี่ยว
จกเขาให้
หมาหอนเดียวๆโอเค
ๆโอเค
เอาสักกี่ใบดีเอาสักกี่ใบดีเฮีย
เชี่ยตื่นเต้นว่ะ เชี่ยตื่นเต้น เอ้ยหาตี้หมาหอนแล้วหา
นี่หาตีหาตี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตี้แล้วหาตี้แล้ว เชี่ยตื่นเต้นว่ะกูตื่นเต้นว่ะ กูตื่นเต้นว่ะ
มันมีทางหนีไว้มันมีทางหนีทางไหนวะบอกกูหน่อยบอกกูหน่อย
ขึ้นเขาเลยพี่แดง
นี่พี่ขึ้นเขานี่ไงขึ้นเขานี่ข้างหน้านี่จริงๆพี่ต้องไปจอดดักไว้อะ
ขึ้นเขาอ่ะขึ้นรอดเหรอวะไอ้เหี้ยปุ๊กปิ๊กอ่ะ
รอด
ระวังนะระวังนะทุกคน
ล้อถ้าตำรวจไม่มา
เชี่ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
ถ้ามาหอนปุ๊บจกเลยนะเฮียใช่ไหม
มึง
ไม่หมาหอน สัก2 วิก็ได้
โอเค
เราให้ตำรวจเขา
ได้
จกยาวจกยาวหรือเปล่า
ออกไปที่ปูนก่อน จกยาวจกยาวจกยาวเชี่ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะตื่นเต้น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เลิกโลกก่อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ ทุกคนเข้าที่เตรียมตัวระวัง เหี้ย ตื่นเต้นว่ะ กูตื่นเต้นกูตื่นเต้นเดี๋ยวเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้แอนนาควินไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ
ฮะ
ไอ้
สาวฮอต
สาว
เกือบ
อะไร
ฮอต
แล้วกู
วะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยว
เกือบแล้วกู
เกือบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกือบแล้วกู
สั้นๆเตรียมข้อมือ
หมาหอนแล้วเราไม่จกใช่ไหมเรารอ2 วิใช่ไหม
ใช่
น้ำในใจอ่ะ1 2
ให้เคสมันขึ้นที่ปูนก่อนอะ
เคสขึ้นปูนเลยเหรอไอ้เหี้ยเหลี่ยมจัดเลยนะ
ให้เขาจบไปก่อน
ตอนจบเราเงียบๆนะฟังเสียงไซเรนหลอมๆมาแล้วเราหนีนะเอาไปเดียวก็เอาก่อน
ได้
ได้เฮีย
ใบเดียวกูไปเลยได้ไหม
ถ้าเสียงมาก็คือรีบออก
เสียงมาก็หยุดอ่ะ
ใช่ใช่
มัน cancel ได้ปะ
แต่ถ้าหลอดมันขึ้นอยู่มันกด cancel หลอดไม่ได้ถูกไหม
cancel cancel ไม่ได้
แคนเซิลไม่ได้
cancel ไม่ได้ cancel ไม่ได้ด้วย กูว่าสองใบแล้วไปเลยไหมง่ายสุด
ใครออกก่อนโดน
โอ้โหพี่แบงค์
เอายังไงวะเนี่ย ทำไมหมาหอนยังไม่มาสักทีวะ
ไอ้เหี้ยหากองปูนไม่เจอเปล่า
ไม่จบกันเรียบร้อยแล้ว
เออไม่ได้หอนอ่ะ
ไม่เจนบอกว่าตี้หมาหอนให้เตรียมตัวแล้วให้จบตอนคำว่าหมาหอนเพียว
แล้วไงรู้ตี้มาหอนจบไปแล้ว
เออว่ะไม่หรอกไม่งั้นก็ไปทางนู้นแล้วมั้ง เขาต้องรอก่อน
อืม ใช่ใช่
พี่แบงก์ก็สูตรไม่พักเลยอะไรคลินิกหมอสรพงษ์อะไรนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยโฆษณาไอ้เหี้ยอะไรนี่ แล้วทำไมมาแค่นี้ที่เหลือ
ผู้หญิงน่าจะไปฟาร์มอยู่อ่ะพี่
เออหนีกูส่งดังแกงแล้วกูสบายละ
เจอฟีบี้น่าจะไปฟาร์ม ฟีบี้ไปฟาร์มมะละกอ
ไม่
มาแล้วรอก่อน
เอายังนับหน่อย
เราลุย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 
ไปเลยไปเลยไป
เร็ว
หาหอ
เงียบไว้เงียบไว้ถ้าไม่มีมาไปต่อเลยนะ
ได้
เงียบไว้เงียบไว้ เชียร์ตื่นเต้นโว้ยตื่นเต้น ไม่ต้องถามไปต่อ
ตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นแล้วเหรอพี่
คือตอนกูหนีรอบมันคามาโชอ่ะ
คำมาโชว์ไต่เขาดีพี่
โอ้ยความดันขึ้นความดันขึ้น
ตื่นเต้นดิตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันก็กลิปเลยนะ
ดอกนี้ไปไหมดอกนี้ไปไหม
ไม่พี่ไปต่อพี่แดงไปต่อ
ได้
พี่แดงเสียวอ่ะ
โลก
คูณนะ
โลกสัตว์เลยตอนนี้
ไปต่อนี่คูณนะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้โห
ขั้นต่ำห้า
กูบอกเลยกูมีอันเจลชั่วโมงนะกูเอาตัวรอดได้นะ
พกมาเลยเหรอ
เออกูมีในตัวนะ
พกมาแล้วผมพกมาแล้ว
ไปต่อไปต่อ ติดคุกคือการกินข้าวท่องไว้
เดี๋ยวพาไปพับผ้าข้างใน
ไปต่อ
ถามสั้นๆในคุกมีข้าวไหมกูครึ่งหลอด
ยังไม่มายังไม่มาทุกคนยังไม่มา
หมูปิ้งหมูปิ้ง
เชี่ย5 ใบแล้ว
ไปต่อไปต่อ ยังไม่มายังไม่มา
อีกสักทีไหมเฮีย
อีกทีพอแล้วมั้ง
เอ้ยกูกดไม่ลงกู
พอละ ไปต้นอื่นเฮียไปต้นอื่นไปต้นอื่นเอาไปต้นอื่น
อ้าวเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมาเหลี่ยมมา เหลี่ยมมาเหลี่ยมมา
อย่าล้นอย่าล้น พอแล้วนะเฮียอันสุดท้ายแล้วนะ
เออไปดีกว่าไปดีกว่าหลอมหลอมดีกว่า
ใช่เอาแบบชัวร์ๆดีกว่าเฮีย เฮียไปก่อนแล้วพี่
เฮียไปก่อนกูอีก ไปก่อนกูอีก
ไปจ้ามูเอาอีกแบงค์พี่แบงค์ต่อ
ไปแล้ว โอ้โหเย็ดแม่แล้วชนกูด้วย โอ้เรียบร้อยยางแตก
ผมไล่อยู่คันเดียวครับมันที่เหลือหนีไปหมดแล้ว ตุ๊กติ๊กสีส้มอยู่บนเขา เห็นไม่ทันครับเห็นไม่ทันแต่เป็นตุ๊กติ๊กอะ ถ้าลงเขาไป
โอ้ยเฮียคว่ำ มาแล้วสองคัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคันเดียวได้อยู่ ลงเลยรวบเลยรวบเลยรวบเลย
ด้วยครับด้วยนะครับ
ล็อกมือเลยครับคันหน้าล็อก
นี่ครับผมเอง
ขออนุญาตนะ
มือเลยล็อกมือเลย
ล็อกเลยล็อกเลยนะครับ
คะ
พี่เปียกผมขอถอนไปดูตัว
ผม F12 ไหมอะไม่เป็นไรรถหาได้
ครับได้ครับ
ขออนุญาตค้นตัวแป๊บนึงนะคะ
ครับผม ไปสอนอก็ได้ครับเดี๋ยวบอกว่ากี่นาทีฮะ
คุณเมื่อกี้ไม่เจอใช่ไหมที่อยู่ใน อ้าว
ตำรวจตำรวจ
<laughs> ดึงเขามาดึงเขาออกมา
ผมขยับไม่ได้
อ๋อ ไปอยู่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผมอยู่เฉยๆผมไม่ได้ทำอะไรเลย คุณตำรวจใส่ผิดคันเปล่าเมื่อกี้
ไปอยู่ในรถคันนั้นได้ไง
เออผมว่าไปไหนไม่ได้เลยเมื่อกี้ อันนี้ถูกละอันนี้ถูกละอันนี้อยู่ในรถละ
โอเคอยู่ในรถละ
กูงงเลยอยู่ดีทำไมกูขยับไม่ได้
คนเมื่อกี้ที่อยู่ข้างในไม่เจอใช่ปะ
ใครแม่งชนกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่เช็คตามพุ่มแป๊บ เจอแล้ว
โห
ตาย
เจสเตอร์หาย
ว่าแล้วทำไม
พี่แบงค์รถหายอะพี่แบงค์ พี่แบงค์รถหาย
นั่ง นั่งบอกเด็กนะพี่แบงค์นั่งบอกเด็ก
ไอสัตว์
หันมา
แม่ง ไม่รอคนขับรถเลย
ไม่มีใครอยู่สักคันเลย
แม่งไปไม่รอคนขับรถเลยเหี้ย
ผมเห็นพี่แบงค์หลงอยู่ใน ที่จกอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยกูยังชอบ เจ้าของรถเกมได้ไง
เจ้าของไม่ได้ขึ้นรถ โคตรดำน้ำออกมาไกลแล้วนะ
ซาโจ้
โหลพี่แดง
โหลว่า
ฮัลโหลกี่นาทีกี่นาที
10โดน70แต่ผมมียันเจียวไงเหลือ10 นาที
อ๋อโอเคแล้วไอชาบูกับไอเคนอะ
รอดไอ้สองคนนั้นรอด
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยซาโจ้เบิกค่าปรับไป2,100เนี่ย
เหลือแค่10 นาทีใช่ไหม อะไรนะ
เบิกค่าปรับไป2,100เนี่ย ไอ้เหี้ย7 ใบอ่ะ
โอเคโอเคครับ
ใบ300อ่ะ
พี่เมคาโดนไป3,000กว่า15ใบ
รวมกันน่ะ6,000น่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากัน
ครับ เฮียแม่งบอกเดี๋ยวว่ากันกูว่าไม่ได้ พี่แบงค์โดนกี่นาทีอะ10 นาทีเหมือนกันปะ
ใช่
ครับ รอพี่เมคาแป๊บนึงพี่เมคาเขาบอกเขามีอันเจล10 นาทีเหมือนกันอะ
ทำไมอะ ก็เหลือเนี่ยเท่าผมแม่เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
รอเขากันไหน เอาเหรอโอเค
ใช่ เหลือได้กี่ใบ
แล้วพี่เมคาเขาหนีไปกับพี่แดงเหรอ
รอเฮียอยู่ในพุ่ม <laughs> ไม่ตอนแรกตำรวจมันจะไปแล้วแต่มันแบบพี่ขอเช็คพุ่มหน่อยนึง เรียบร้อย
เดี๋ยวรอเคนนี่มารับ
ไอ้เคนนะชนผมไม่เฮียผมเลยเสียตรงเลยหนีไม่ทันเลยรถกิ้งเลย ไอ้เฮียแล้วบอกไม่โลกไม่โลก
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรบอล
คันเร่งรถพี่มันค้างนะ
โอ้โห
ดีนะผมเอารถอยู่อ่ะ
ไอสัตว์ ไม่มองหลังเลยไปไม่มองหลังเลย
โอ้โห บอส
ไปไม่มองหลังเลย
สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
มาติดต่อได้เอ่ย
อ๋อเพิ่งออกจากคุกฮะ
ผมมารอรับเพื่อนครับ
ครับผม
อ๋อมา
เอาเงินเข้าสอนอฮะ
ครับ
ครับผม
นี่นิวมาแล้วนิวมาแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่แบงค์ผมเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะเต็มถัง
ไม่ได้คุ้มเฮียเลย
ตายเถอะ
แล้วค่าปรับอะค่าปรับซาโจ้ไงค่าปรับปะเหรอ
ได้ข่าวว่าซาโจ้ขับไปเลยใช่ไหม
โอ้ไอ้เฮียไม่มองหลังเลยไม่มองหลังเลย
ผมจ่ายค่าปรับให้ก็ได้เอามา พี่แดงเท่าไหร่
ผม 2,100 ครับกระเป๋า92เลข92
192เหรอ
92เฉยๆ92
เท่าไหร่นะ
2,100
ต่อไปไม่มีแล้วนะจ่ายค่าปงค่าปรับให้อ่ะ
นั่นแน่ มึงเนี่ยไม่ต้องพูด
97 3,900ครับ
ฮัลโหลครับเฮีย
โอ้
ที่ไหน
ว่า
ถ้าไม่หนี
อยู่หน้าสอนอ
คนนี้
อ๋อมีบัตรอันเจวใช่
มีครับมี
แล้วคนอื่นนะ
เหมือนกันไอ้ที่เหลือนี่หนีรอบเลยผมติดกับพี่เมคา2 คน มีอันเจลทั้งคู่โดนแค่10 นาที
แล้วใบก็ไม่ได้เนี่ยโอ้โหมาเสียเงินอีก
ใครล่ะ
มึงไม่ต้องมาเจอไม่ต้องมาเจอเลย
เดี๋ยวผมโอนให้พี่แบงค์แป๊บนึง
ได้กี่ใบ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 
ผมไป3,500ก่อนได้ไหมที่ตัวมี
10 ใบ 10 ใบ
ผมได้7รอบนี้
ดีนะกูมีอันเจล
รอบละหนึ่ง
แม่งใครชนกูว่าไอ้เหี้ยไอ้คันเหลืองไอ้เหี้ยชนกูปิวเลยเหี้ย กูไม่ต้องขับเลยสัตว์กูหันไปหันมองหลังคือตำรวจแม่งจ่อตูดกูแล้วไม่ต้องหนี
ไม่ก็พี่แดงไม่ไต่เขาขึ้นไป
สวัสดีครับพี่แบงค์
เออแม่งไปจ้ำเนินดอกหนึ่งไอ้เหี้ยงงกัน
เมื่อกี้เขาบอกว่าชุดสูทเราเข้านะแต่ว่าเรายังใส่ไม่ได้เพราะว่าแท็กแก๊งอ่ะเรายังไม่เสร็จ
ใช่
มีแท็กแก๊งก่อน
อ๋อมาร์คบอกว่าแท็กแก๊งนะครับได้หลังเที่ยงคืนนี้นะไม่ใช่22นะ
โอเค
แต่ทีนี้พอถ้าเราจะเพิ่มสล็อตกับเพิ่มคนอ่ะเราต้องทำก่อนเที่ยงคืน แล้วเฮียยงอยู่ไหนวะ
เรามีตังค์
อยู่ยังโทรหาผมเลย
300,000ไม่ใช่เหรอ
300,000ใช่ปะ
ต้องเรียกประชุมเลยก็ได้เฮียตอนเนี้ยว่าง
ๆ
ใช่ประชุมไหนประชุมสอนอ
ประชุมเฮียประชุมเพลิงไม่สัตว์
งั้น
ไม่ประชุม
ไปบางนาปะไปบางนา
ได้
พี่เคนฟัง
เดี๋ยวโกมูฟี่พี่กำลังขับรถมา